สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับที่มารับชมรับฟังคุณชัยไทยปราตุงครับวันนี้มีความรู้ ดีๆสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะ และสามีนะครับผมมีทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศ และขอความกรุณาฟัง และเก็บไปใช้ด้วยหลายๆคนฟังเพื่อนนะ ฟังเพื่อนเอ่อ แฟนเสียชีวิตที่ประเทศไทย มีเงินที่ต่างประเทศ ผมบอกกี่ครั้งแล้วนะครับว่าการที่ สามีมีทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศต้องใช้ทนายความเดินเรื่อง นะครับผม ฟังเพื่อนแต่ปัญหาของคนไทยหลายๆคนที่นะครับผม ไม่อยากจ่ายเงิน กูจะฟังฟังฟังไม่อยากจ่าย วันเพื่อนนะครับผมบอกมึงก็บินมาที่ต่างประเทศสิประเทศสวิตเซอร์แลนด์สิบินมาเลย อืม ถามว่าบินมาได้ไหม ผมไม่เถียงได้ เฮ้ยเงินของสามีเงินมึงอ่ะอยู่ที่ต่างประเทศเงินธนาคารอยู่ธนาคารจุดๆๆบินไปที่นั่นเอาเลย ถามว่าได้ไหม สำหรับผมไม่ได้ แต่คำว่าที่อยากจะได้เงินตัวสั่นที่อยากได้เงินจากสามีเพราะเงินสามีอยู่ที่นั่น คิดว่านะครับผมบินไปแล้วที่ต่างประเทศจะเอาเงินได้ บินไปแล้วเพื่อนจะช่วยได้เพื่อนของสามีผมบอกกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วว่าเพื่อนของสามีเขาต้องการอะไร ไม่เชื่อครับ เอฟ ซี เขาไม่เชื่อผม นะครับผมเขาบินไปที่นั่น พอบินไปเรียบร้อยแล้วไอ้เพื่อนของสามีตูดีเลย พอบินไปที่นั่นเรียบร้อยแล้วไอ้เพื่อนของสามีบอกว่าโอเคเธอมาพักนะรับรองการันตีให้กลับกลายว่าไอ้ญาติพี่น้องของสามีลูกของติดของสามีมานั่งคุยกันด้วยกับญาติพี่น้องสี่ห้าคน แล้วมีเอกสารออกมาให้เซ็นชื่อบอกเธอสละสิทธิ์เดี๋ยวนี้นะเธอไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะนี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไป ไอ้เพื่อนที่ไม่รู้เรื่องจากสีสถานที่ประเทศไทยอ่ะ ไปเลย เดี๋ยวเพื่อนของสามีชอบเขารักเขาเขาคิดถึงเธอเขาเป็นเพื่อนสามีเธอที่ดีกลับกลายว่าไอ้เพื่อนสามีที่ดีน่ะ ไอ้เป็นคนเนี้ยมันกลับกลายว่าไปช่วยลูกหลานของสามี ตอนนี้ไม่มีพินัยกรรม เขาเสียชีวิตแล้วไม่มีพินัยกรรมเท่ากับคุณได้สิทธิ์เกี่ยวกับเงินธนาคาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินหุ้นบ้านที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยบางคนกูจะเอาเงินอย่างเดียวเอาเงินอย่างเดียวกูไปฟังกูไม่อยากจ่ายเงินให้ใครคิดว่าบินไปต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วจะเอาเงินกลับมาได้ อย่าคิดอย่างนี้ พอไปข้างหน้าปุ๊บตอนแรกเขา